สวัสดีครับผมเศรษฐาศรียังครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อยุ่นครับจากบริษัท MUI Robotics ครับอุปกรณ์ที่นำมาช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ หลักการมันเนี่ยจะอาศัยหลักการทำงานเดียวกับการทำงานของจมูกมนุษย์นะครับจริงๆแล้วมันต้องย้อนไปตั้งแต่ประมาณปี 2000 ครับโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีรเกียรติเกิดเจริญครับที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของผมเองนะครับท่านได้พัฒนาตัวเทคโนโลยีเซนเซอร์แก๊สเซนเซอร์ขึ้นมาครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้เซนเซอร์มาแล้วเนี่ยเราก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีถึงจะเอาเซนเซอร์มาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็เลยมีการพัฒนาตัวอุปกรณ์ที่เอามาใช้งานกับเซนเซอร์เราขึ้นมาครับแล้วก็จนมาเจอตัวเทคโนโลยีจมูกอิเล็กทรอนิกส์ครับเราก็เลยมีการศึกษาแล้วก็ค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับด้านนี้แล้วก็พัฒนา product ของเราเองด้วยแล้วก็เทียบกับของต่างประเทศด้วยมาเรื่อยๆนะครับจนประมาณปี 2014-2015 ครับเราก็มีการเอาตัว product ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยไปลองใช้งานจริงกับอุตสาหกรรมแล้วก็พบว่ามันสามารถที่จะ ตอบโจทย์อุตสาหกรรมได้ครับจะเข้ามาช่วยในหลายๆอุตสาหกรรมเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกลิ่นอย่างเช่นน้ำหอมเครื่องดื่มหรือว่าด้านอาหารนะครับในบางครั้งที่นักดมเขาป่วยหรือว่าไม่สบายเนี่ยเขาจะไม่สามารถทำหน้าที่นี้ได้และมันก็สามารถที่จะแปลงข้อมูลกลิ่นเนี่ยมาเป็นข้อมูลดิจิตอลในเก็บในรูปแบบไฟล์หรือว่ารูปภาพได้แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีคูปองการส่งตัวอย่างที่เป็นส่วนลดให้กับลูกค้าเพื่อให้เขาสามารถส่งตัวอย่างที่เขาสนใจเนี่ยมา test กับทางบริษัทเราก่อนได้ว่าดูว่าตัวอุปกรณ์หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันตอบโจทย์เขาหรือเปล่าครับก็ปัจจุบันเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ ตลาดอุตสาหกรรมในประเทศไทยก่อนนะครับโดยเฉพาะด้านอาหารแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมครับมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่จริงๆแล้วในไทยเนี่ยอาจจะยังไม่มีใช้กันปกติมันจะมีเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่เขาจะนิยมใช้กันมากกว่าแต่ว่าตัวจมูกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะมีข้อดีที่ แตกต่างออกไปมีราคาที่ถูกกว่าแล้วก็สามารถตรวจได้เร็วกว่าหลังจากที่ลูกค้าได้ผลการทดสอบไปนะครับก็พบว่าเขาค่อนข้างเป็นที่พอใจแล้วก็เขาก็เชื่อว่ามันสามารถที่จะช่วยในการแก้ปัญหาของเขาได้ครับถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับปัจจุบันหลังจากที่เราจัดอบรมสัมมนาต่างๆเปิดให้ลูกค้าส่งตัวอย่างมาทดสอบก็พบว่ามีคนสนใจในตัว product มากขึ้นแล้วก็ปัจจุบันก็มีการเช่าเครื่องไปใช้งานอยู่หลายหลายเจ้าเหมือนกันครับในส่วนของ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเราก็ได้มีการเข้าร่วมโครงการอย่างเช่นการอบรมผู้ประกอบการนะครับเพื่อพัฒนาตัวโมเดลธุรกิจแล้วก็เพื่อหา connection ต่างๆนะครับในส่วนนี้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็เข้ามาช่วยได้ค่อนข้างเยอะจมูกอิเล็กทรอนิกส์ของบริษัท MUI Robotics นะครับเราเปลี่ยนกลิ่นให้สามารถมองเห็นได้ครับ MUI Robotics นะครับก็อยากจะขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่า DIPROM นะครับที่ช่วยในการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจสตาร์ทอัพรุ่นใหม่นะครับให้มีโอกาสที่จะเติบโต